สวัสดีค่ะ วันนี้ตั้ม Travelholic มีที่พักดีๆ ติดชายหาดบางแสน ราคาเริ่มต้นคืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มาแนะนำเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือโรงแรม Coco Beach Resort ทำเลที่ตั้งดีมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าที่พักมีร้านสะดวกซื้อและร้านอาหารมากมายไว้คอยให้บริการ และที่สำคัญอยู่ใกล้ชายหาดบางแสน เดินเล่นชายหาดหรือว่าจะลงไปเล่นน้ำทะเลก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
นี่คือทางเข้า Coco Beach Resort นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นชายหาดบางแสน พอเราขับรถมาถึงด้านหน้า ขวามือเป็นชายหาดบางแสน ซ้ายมือก็เป็นที่พักนะคะ ใกล้ทะเลมากๆเลย อืม อันนี้เป็นลานจอดรถนะคะ ก็จะเป็นด้านส่วนด้านหน้าของที่พัก ก็จะมีลานจอดรถให้นะคะ เราก็สามารถจอดรถที่ลานจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปเช็คอินด้านในได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดต่อสอบถามมี reception นะ โอ้ ใช้ได้เลยนะ ห้องพักเป็นโรงคีย์การ์ดนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาเช็คอินที่พักแล้วนะคะ ที่ Coco Beach Resort นะคะ อยู่ที่บางแสนชลบุรี เดี๋ยวเราจะพาชมโดยรอบภายในห้องพักนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่พักคืนนี้เราจองมาเป็นห้องเดี่ยว เตียงเดี่ยวนะคะ Double Bed คืนละตกราคาคืนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ห้องที่เราพักเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นวิวทะเลนะคะ เป็นวิวเมือง แต่ก็โอเคนะคะ ในราคานี้ ซึ่งที่พักเนี่ยอยู่ติดกับหาดชายหาดบางแสนเลย ถ้าเราข้ามถนนไปก็คือเป็นหาดเลยนะคะ ซึ่งราคานี้เราก็ถือว่าโอเคนะคะ เอ่อ เหมาะสำหรับ เวลาเรามาพักท่องเที่ยววันหยุดช่วงสั้นๆเนี่ย บางแสนก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมภายในที่พักกันนะคะ แทน อืม โอ้ ก็จะมีเป็นในส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะคะ แยกกัน นี่ก็จะมีชักโครก ด้านในก็จะมี shower ใหญ่ๆให้ ก็มีสบู่ มีสบู่ มีแชมพู มีน้ำให้นะ มันอาจจะดูแคบๆเล็กหน่อย แต่ก็ ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะคะ ส่วนด้านนอกก็จะมีโต๊ะ ให้เราวางของ ทีวี มีโทรศัพท์ มีโต๊ะให้นั่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ดีเลยแหละ ก็จะมีกาน้ำร้อน มีไดร์เป่าผมให้นะคะ มี กาแฟให้ ซึ่งก็โอเคนะ แล้วก็มีตู้เย็น ในตู้เย็นก็ มีน้ำดื่มให้สองขวด ตามมาตรฐานเนาะ ในส่วนของที่นอน โอ้ มีเตียง มีหมอน มีผ้าเช็ดตัวให้ มีอะไร มีหมวกอาบน้ำ ก็โอเคนะคะ ราคานี้ แต่ว่าห้องพักของเรามันไม่ได้เป็นวิวทะเลเนาะ มันจะเป็นวิวเมือง ก็ประมาณนี้ ก็ใช้ได้นะ ที่สำคัญนี่ห้องน้ำ เวลาอาบน้ำนี่ต้องปิดผ้าม่านด้วยหรือเปล่า <laughs> นิดนึง นิดนึง ราคานี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท มันใกล้ ชายหาดบางแสน แล้วก็ถ้าเราขับไปทางขวาอีกนิดนึง มันก็จะเป็นอ่างศิลาตลาด ก็จะมีตลาดขายของทะเลเยอะแยะเลย แล้วก็สามารถไปหา เอ่อ ซื้อของทะเลมาทานได้นะคะ เผื่อเราก็จะรีวิวที่พักให้เผื่อเพื่อนๆสนใจ เอ่อ คิดที่จะมาพักตากอากาศที่บางแสนเนี่ย โรงแรม Coco Beach Resort ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ ชายหาดบางแสนนะคะ ด้านหน้าที่พัก ที่เราพักกัน น้ำทะเลใสมาก ใสกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
บรรยากาศช่วงเช้าดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสำรวจเส้นทางด้านหน้าที่พักนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ขับรถเลาะชายหาดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราออกจากที่พักแล้วเลี้ยวซ้ายขับรถเลาะชายหาดบางแสนไปเรื่อยๆ ชมวิวทะเลเพลินๆไปจนสุดชายหาด ทางด้านขวามือจะมีชาวประมงนำของทะเลสดๆ มาวางจำหน่ายในราคาไม่แพง แต่จะมาวางขายเฉพาะช่วงเช้านะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ไปพักก็ลองไปหาซื้อของทะเลสดๆมารับประทานกันได้ เขามีบริการลวกย่างให้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับที่พัก Coco Beach Resort ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tum Travelholic ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ